Hello, where are you, bitch? Please come to me, please. ไม่มีเสื้อผ้าใส่อีดอกเครียดมาก
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
วันนี้หวานใสมากทุกคนเพราะว่าแบบ เฮ้ย คือ Pride Month นะต้องบอกว่าเป็นเดือนของกระเทย ซึ่งทำไมอะ <laughs> คือกระเทยมีแฟนปะ <laughs> ไม่ คือจะบอกว่าวันนี้จะไปออกเดทค่ะ ทุกคนตามชื่อคลิปเลย คือมีคนชวนไปเดท เดทแบบไหนรู้ปะกินเหล้า คือผู้ชายเนี่ยอายุน้อยกว่า คือเราก็ไม่ได้อายุเยอะเท่าไหร่หรอก แต่ว่าห่างกันนิดเดียวอะอะบอกตามตรงไม่ได้ไม่ได้จะพูดว่าอะไร มันมี ข้อติดขัดอยู่ข้อหนึ่งคือฉันเป็นคนที่แบบแฟชั่นมา ฉันพอด้วยความที่ฉันเป็นคนแฟชั่นอะในตู้เสื้อผ้าฉันมันแฟชั่นเกิน ไม่รู้จะเอาชุดไหนอะใส่ไปออกเดทหาผู้ชายเครียดมาก ขนาดเสื้อนอนยังเป็นลายเสือดาวเลยอะแต่ฉันเกินไหมล่ะ ฉันว่าฉันต้องหาโทรหาสไตลิสต์ชื่อดังคุณกะทิปะไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาอีกคนนึงคุณกะทิไม่ว่างเพราะว่าช่วงนี้ไปออกงานที่มิลานคนนึงอันนี้คือเซอร์ไพรส์มากคือเคยเป็นเพื่อนนางแบบด้วยกันที่แมมี่ เดี๋ยวโทรหากัน Hello, where are you, bitch? Please come to me, please. ไม่มีเสื้อผ้าใส่อีดอกโอเคแก มันบอกว่ามันอยู่แถวหน้าบ้านพอดีเพราะว่ามาหาเก็บค่าแชร์ค่าอะไรเดี๋ยวน่าจะมาแล้ว โอ๊ยเมื่อไหร่พ่อนางแบบจะมาวะดึกแล้วเนี่ย
เห็นไหมว่าฉันน่ะมาตามสั่งเลย
มาจากไหนตู้เสื้อผ้ากู
มาจากไหนซื้อเสื้อผ้า
โอ้โห
จริงๆ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเครื่องแบบ business class
เอ้ยและนี่คือน้องเมย่าจากแมมี่ค่ะ
ใช่ค่ะพี่ตูนก็คือ
จากไหนนะพูดอีกที
แมมี่ก็คือเราเคยเคยรับไปหนึ่ง อี พี แล้วว่าเราทำงานที่เป็นนางแบบ เราทำอยู่ในเอ่อนิตยสารโวก
อ๋อ อ๋อ
เออแล้วก็วันนี้
เออ
เห็นว่าไม่มีชุด ไม่มีชุดไปหาผู้ชาย
คือโจทย์เนี่ยง่ายๆเลยนะ
อ่ะ
คือหนูจะไปออกเดทกับผู้ชายประมาณสามทุ่ม
อ่ะ อันนี้คือจริงจัง
<laughs> ทำไมออกทำไมออกหน้าแรงจัง
ก็เรียกได้จริงจัง
โอเคคือจะไปออกเดทไปหาผู้ชายสามทุ่ม
เอ้า
กับเที่ยงคืน
อ่ะ
แต่หนูอะอยากให้ผู้ชายพาไปต่อแต่ไม่อยากโปมาก
อิว อิว ถ้าพูดอีกนิดหน้าพับแล้วนะ
<laughs> คือไม่อยากอะไรได้ที่มันฉูดฉาดแต่ว่าดูเป็นแบบเข้าใจปะคือยากหน่อยอะ
คืออ่ะ คือคือคือเข้าใจเพราะว่าปกติคือพี่ตูนก็คือแต่งแต่งแรงออกแรงออกแตก
อืม อืม
อันนี้ก็คือจะเอาเสื้อผ้ามาให้แบบ พอดีที่คนมนุษย์มนาปุถุชนคนธรรมดาเขาใส่กัน
โอเคโอเค
ก็เลยเอามาให้เสื้อผ้าวันนี้เออเดี๋ยว
โอเค โอเคได้งั้น fitting เลยมามา fitting เลย
มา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  อย่าให้เสียเวลาอ่ะชุดแรกเห็นอะไรเป็นดอกดอกสดใสผู้ชายน่าจะชอบ เพราะฉะนั้นคือไปเปลี่ยนก่อนไปเปลี่ยนก่อนชุดแรกคือวันนี้เรารับหน้าที่เป็นสไตลิสต์นะ
โอเคค่ะ
คือพี่ตูนอ่ะ คือเคยเห็นเขาแต่งตัวไม่ถูกต้องมาเยอะละ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาทำอะไรให้ถูกต้อง อื
น่ารักไหมคะ
แต่ว่าน่ารัก
น่ารักปะเตงเตงชอบเขาปะ
ก็ชอบอยู่ก็ชอบคือรู้สึกว่าเออมันคิคุอโนเนะดีแต่ไม่ว่ามันดูไรไรเดียงสาเกินคือพวกผู้ชายอ่ะพวกเก้งหรือใครที่เราจะไปนัดพบอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
คือมันจะกำลังทดสอบอยู่ว่าเรา ไอ คิว เท่าไหร่เราดูโง่ไหมอันนี้มันน่าจะไปสวนไปอะไรไปจิบกาแฟ
อ๋อ
พอใส่ชุดนี้ไปปุ๊บอีพวกนี้ถามเราเลยสองคูณสองเท่าไหร่แล้วพอเราตอบไม่ได้มันจัดเราอยู่ใน list เลยว่าเป็นคนโง่
อ๋อแล้วมันก็จะหลอกเราเหรอ
มันหลอกเรา
อ๋อ
หลอกกินหลอกแดกอุ้ยสารพัดสิ่งเพราะฉะนั้นชุดนี้อ่ะน่าจะเหมาะไปสวนจิบกาแฟ
อ๋อคาเฟ่
เขาไม่ให้ไม่ให้ใส่ก่อนชุดนี้
ไม่อนุมัติเหรอ
ไม่อนุมัติ
เอาชุดต่อไปมากัน
เอามาชุดต่อไปเดี๋ยวเลือกให้เอามาอ่ะไปชุดนี้ไปเปลี่ยนไป เออ เออ
อะไร
คือชุดอันนี้อ่ะ
ฮิปสเตอร์ไง
คือเข้าใจว่ามันสไตล์ฮิปเตอร์โน่นนี่นั่นต่าง
เออแบบเด็ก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 แนววัยรุ่นหยามอ่ะ
ๆเออแต่ก็คือแบบมันไม่เหมาะไม่เหมาะที่จะไปเดทกับผู้ชาย
แต่มันอันนี้นะรถซิ่งนะสาวนักแข่งนะ
เออรู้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 ว่ามันรถซิ่งแต่คือ
เนี่ย
มิยาว่ามันไม่เหมาะ
เอ้า
ชุดนี้อ่ะมันน่าจะเหมาะแบบไปกินข้าวชิลๆเดินห้วยขวางปอพานอะไรเงี้ย
อ๋อ เดินหยามได้ปะ
เออเดินหยามก็ ไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่เออเพราะฉะนั้นหนูว่าอันนี้เราใส่ชิลๆอยู่บ้านดีกว่า
หรอ หรอ
อันนี้ถ้าเหมือนกับเรานัดเก้งมาแบบว่าเย็ดตูดมันอะไรแบบเนี้ย ได้แหละได้ใส่ชุดนี้ได้ลงไปรับมันมันจะได้ดูแบบเป็นดูว่า
แล้วถ้ามันขี้แตกเย็บต่อได้ไหมล่ะ
ใส่ใส่ไปเถอะ มันร้อนมันร้อน
ทุเรศแต่เสื้อใส่สบายมากอะกางเกงใส่สบายมาก
คือคือเข้าใจว่าเสื้อเอออุ้ยเนื้อผ้าดีเนื้อผ้าลื่น
จับเนื้อผ้าดิ เออ
คือรู้ว่าเสื้อโน่นใส่สบายอันนี้มันสบายเกิน มันเกินไป
อ๋อเหรอ
อืมอีนี่คือหลับแล้วนะเนี่ย
อ๋อโอเค
สบายเกินเพราะฉะนั้นก็คือเวลาออกไปข้างนอกต้องดูดี
อ๋อโอเค
ให้มันรู้สึกว่าภูมิฐานนิดนึง
อ๋อโอเคอ่ะ
ไอ้พวกนี้มันจะตาเรามองเราไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเอาชุดใหม่ชุดใหม่ชุดใหม่
ชุด ชุดใหม่ น่ารักมาก
โอ้ยอันนี้
โอ้ยหนูชอบชุดนี้มาก
นี่ก็ชอบชุดนี้มากเลยแต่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 
อะไรอ่ะ
มันน่ารักเกิน
เอ้า ก็หนูสีใสอะค่ะคือจะบอกว่าผู้ชายอะเขาอายุยังน้อยคือแบบเด็กมากหนูก็คิดว่าแบบ หนูอยากอายุเท่าเขา
คือเราเข้าใจแต่ในเรื่องของการแต่งตัวไปเจอเขาอะเราจะแต่งแบบนี้ไม่ได้
ฮะ
อันนี้ไปเดินเล่นเชียงใหม่ไปกินหนมเส้นนู่นนี่นั่นมันคือมันไม่เหมาะเออ
กาเจ้าเหรอเจ้า
การเจ้าไปสอนเชียงใหม่เลยอันนี้คือ
อันนี้คือกาเจ้าเหรอ
คืออันนี้คือบอกเลยว่าไม่เหมาะ
มันบ่เหมาะเลยเหรอกาเจ้า
มันแบบเหมาะเลยกับเจ้าคือผู้ชายเห็นแล้วมันมันมันบอล่ำแต่แต่นะเจ้า
ตายหลิดจากว่าอะไรครับ
ใส่ดีตะบัว เรียกว่าหัวไหล
<laughs> แล้วเหมาะกับ สามจี ไหมคะอันนี้
เหมาะค่ะเพราะว่าอันนี้ สาม จี สี่ จี ห้า จี หก จี แล้วก็ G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 
ไม่ได้หรอชุดนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ความผิดพลาดคนอื่นเป็นเรื่องตลกเหรอ
ไม่ก็มึงเล่นมึงเล่นเองค่ะ
อ๋ออีนี่คบไม่ได้ละ คบไม่ได้ละ
มึงเล่น มึงเล่นเองค่ะแต่ชุดนี้น่ารักมากหนูจำได้ด้วยว่าราคาถูกมาก
อันนี้ราคาถูกเหรอ
ใช่ไม่ถึงสองร้อย
ว้าย
จริง
ว้าย
เป็นไร
คือเราเรานัดเด็กก็จริงแต่หนูว่าเด็กอ่ะ
อืม
ที่เรานัดอ่ะเขาต้องแต่งตัวมาภูมิฐานแน่นอนเพราะถ้าเราแต่งไปคือเราจะเด็กกว่าเขา
โอเคชุดต่อโอเค
เราต้องเสริมกันเข้าใจปะ
ชุดต่อไปค่ะ
เออเออหัวอะไรอีกละ เดี๋ยวหยิบหยิบชุดต่อไปให้
โอเคแต่น่ารักเนาะชุดเนี้ย
โอ้แต่น่ารักว่าเออผ้าเขาใส่สบายนะเออ
เออ มีเขามีซับด้วยค่ะดูดิ
อุ้ยมีซับในด้วย
เออ
นี่เหรอไม่ใช่ ซับอี อะไรเขาเรียกซับอี โอเคโอเคชุดต่อไป
โอเค
โอ้ย
คือ
มันเด็ดยังไง
ฮะ
ช่วยอธิบายหน่อยว่ามันเด็ดยังไง
ก็แม่เป็นคนหยิบชุดนี้มาให้หนู
ก็คิดว่าเออผ้าสีสีเออสวยๆดูว่าเป็นสีสันสรุปเป็นชุดว่ายน้ำ
มันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำมันเป็นชุดไปทองหล่อเนี่ย
เขาแต่งกันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่คนสมัยนี้แต่งตัวแบบนี้
แรงเกิน มันแรง แรงแบบนี้ไปผู้ชายตกใจตายห่าเลย
แต่สีสันสดใสมากแล้วภาพเป็นชุดว่ายน้ำจริงๆดูด้วยดูดิ
คือคือเราเข้าใจว่ามันสีสันสดใสมันสวย
อ่ะเอางี้ถ้ากลัวว่าโป๊เกินไปก็แค่เอาออก
เออเห็นยีแล้วค่ะอันนี้คือไม่ได้
ฮะ
อันนี้โป๊ไป
หนูชอบมาก
นี่
ชุดนี้ดูเป็นหนูสุด
หนูต้องฟังนะเรานั่งบนดาดฟ้าเออแล้วทีนี้อ่ะมีมีคนอื่นด้วยที่เขามาดินเนอร์กัน
ๆอ่า อ่า
แล้วทีนี้พอผู้ชายถือดอกไม้มาให้ผู้ชายหันมองไปปุ๊บอ่ะเห็นหีละ มันไม่ได้
บางทีหนูคิดว่าแบบการที่หนูมีตรงเนี้ย
มัน อ่า
เขาจะชอบ
ไม่เกี่ยว
มันเห็นหมดแล้วอ่ะ
มันเห็นหมดแล้วมันไม่มี
มันไม่มีอะไรตื่นเต้น
มันไม่มีอะไรตื่นเต้นผู้ชายมาถึงผู้ชายบอกอ๋อจีพี่ตูนอ๋อเห็นแล้วเนี่ย
เอ้า งานชุดนี้เหมาะกับที่ไหนอ่ะ
ปาร์ตี้พวกแบบริมสระ
อ๋อ
โน่นนี่นั่นหรือว่าเป็นพวกแบบฟูมูลแล้วอะไรแบบนี้
อ๋อ ไปเดทคืนนี้ไม่เหมาะละ
ไม่ได้ค่ะถ้าเดทคืนนี้โดนเย็ดแน่ค่ะใส่ชุดนี้
ก็อยากโดนไง
มันต้องค่อยๆขยายความสัมพันธ์อย่าเร็ว
โอเคค่ะชุดต่อไปมา
ใช่ไหม
โอเค เอ้ยเย้โย baby baby สกดุกสกดุกอยู่อย่างนั้นสกดุกสกดุกอยู่ไม่สุขยึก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 ที่สุดเลย
อ้าย
พี่มอมเมคาทาทายังสมัยเก้าสิบ
อันนี้มันฮิปปี้เกินว่า
คือมันกำลังฮิตนะแม่ยุคแบบเนี้ย
อันนี้ปีสองพันเท่าไหร่
ยี่สิบสอง
แล้วอันนี้คือเอต่ำคือ
หนึ่งพัน
อืมห่างเป็นพัน
พันปีอะ
ค่ะพันปีค่ะ เพราะฉะนั้นคือไม่ได้
เอ้าเราควรใส่ไปที่ไหนอะชุดแบบเนี้ย
ชุดแบบนี้คือควรใส่ไปเออดูกัญชา ไม่
อ๋อหนูรู้แล้วใส่ไปไหน
ไปไหน
เล่นสเก็ตบอร์ด
เออเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยถูกต้องเออเพราะว่ามัน
นี่ไง Stranger Things
เออเพราะอะไรปะการแบบ
เออ
การแบบเขาเรียกอะไรนะเคลื่อนไหว
movement
ร่างกาย movement เพราะฉะนั้นไม่เหมาะกับการไปเดท
เออ เอาจริงนะเม็ดเยอะเคยเดทไหมเนี่ยมาสอนคนอื่นเนี่ย
เคยเดท อย่าอยากให้พูด
มีแฟนไหม
ครั้งหนึ่งก็เคย เคยยัง
แต่งตัวผิดไงวันนั้นอ่ะเขาเลยไปจีบต่อ
ผิด คือเราผิดพลาดมาแล้ว
ก็แกไม่ใส่ Lovito
คือตอนนั้นเราไม่รู้
Lovito อ่ะ
เออเข้าใจแต่คือตอนนั้นคือเราไม่รู้เข้าใจปะ
ทำไม
พออันนี้คือเรารู้ละเราไปเรียนที่ไมอามี่เราได้ทำงานในนิสสันโวก
เออ
ที่นั่นก็มี Lovito เหมือนกัน
โอ๊ยจริงดิ
จริงมี Lovito แล้วก็ใช้คุณ Alie ตอนนั้นอะ Alie ดังมาก
แล้วตอนเนี้ย
ไม่ดัง
จบละ
คือไม่เหมาะเปลี่ยนเปลี่ยนเถอะคือคืนนี้ต่อให้เป็นยี่สิบสามสิบชุดก็ต้องเปลี่ยน
โอเค
เราเอาชุดที่เหมาะที่สุด
โอเค ได้ค่ะมาเจ๊มาเริ่ม
มา ไม่ถูกต้อง
อะไรอีกแล้วโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้อันนี้ออกจะเท่น่ารักเนี่ยแจ็คเก็ตหนังกับลายสกอตแบบเก้าสิบสุดๆแล้วก็เป็นแบบพังๆล็อกๆด้วย
มันไม่ถูกต้องคือผู้ชายเขาเป็นบางคนเขาไม่ได้เป็นรสนิยมแบบพังล็อก เข้าใจปะเราต้องแต่งตัวให้มันเป็น feminine คืออะไร
เอาพูดไม่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
เอาพูดไม่รู้แบบอยากพูดไงบอกพวกมึงไงที่เรียนมันว่า
เออ
อยากพูดภาษาอังกฤษ
เป็นอะไรนะแต่งตัวให้เป็นอะไรนะ
feminine
อะ ฟอร์มาลีน
feminine feminine มันไม่ถูก
feminine แปลว่าแต่งตัวให้มันดูเหมือนผู้หญิงหน่อย
เออ
อ่ะงั้นงั้นถอดอันนี้ออกดูเป็นชะนีละ
โง่เลย
งง
ถอดปุ๊บดูควายเลยค่ะเราต้องแต่งตัวให้มันดูกลางๆเป็นคนที่มีเสน่ห์ถ้ายังเลือกชุดไม่ถูกต้อง
ฟังนะ มึงเป็นคนเลือกให้กูค่ะ
คือให้ไปลองให้ไปลองเฉยๆคือเรื่องสวยก็สวยแต่มันไม่เหมาะ
แล้วมันสวยไหมล่ะเนี่ยอันเนี้ย ไม่เหมาะกับคืนนี้
มันไม่เหมาะคืนนี้
มันเหมาะไปไหน
มันเหมาะที่จะไป feminine
เมายาปะวะ
คือมันไม่เหมาะ
คือพวกดีไซเนอร์ที่อเมริกาเขาชอบเล่นยากันที่เข้าใจ
ใช่ใช่
ตกดึกแล้วอะไรดมๆ
อะไรประมาณนั้นแต่ก็คือยังไม่เหมาะเชื่อนี่นี่เรียนมาไปถอดเดี๋ยวเอาเลือกชุดใหม่อีก
อ้ายถ้าชุดต่อไปไม่ได้อ่ะไม่ไปแล้วนะ
อย่าให้ความตั้งใจของเรามันผิดพลาดแบบนี้ ว้าว my god อันนี้คือถูกต้องที่สุด
กูยืนกูยืนเซเวอร์
ที่สุดที่สุดตั้งแต่ฉันเลือกชุดมาให้มาเชื่อปะชุดนี้เป็นชุดที่สวยที่สุด
หา
และเป็นนางแบบที่สวยที่สุด
โอ้ยจริงปะเนี่ย
ที่ดิฉันทำมาใช่เพราะนอกนั้นดิฉันทำคนไม่มีหน้าไม่มีหัวที่เป็นนางแบบ
คนตายเหรอ ดอก
อันนี้ถูกต้อง
ไม่หนูชอบมากชุดนี้คือมันเก็บทรงแบบสวยมากแล้วสายตรงนี้คือเขาไม่หล่นอ่ะเพราะปกติอะชุดที่เป็นสายเดี่ยวอ่ะมันจะหล่นง่ายแต่ว่าเขาใช้แม่ดูสิเขาใช้
ใช่ไหลมันจะตก อืม เป็น
ความเป็นยางยืดแบบอย่างด
ความเป็นยางยืดคือบางคนที่ไหล่ฟางเราต้องพูดถึงแบบนี้บางคนที่ไหล่ฟางมันยืดได้
ี อืม
แล้วไหล่มันก็จะไม่ตกเพราะมันเป็นยางยืดใช่มันติดกับผิวอันนี้สวย
เออเพราะมันติดกับผิวใช่ น่ารักคือ
อันนี้ถูกต้องเลยนะ
เอาจริงๆนะตัวว่าตัวเนี้ยดูทันสมัย
เออเรือสมัย
แล้วก็ดูเป็นเขาเรียกอะไรอะ
คือคือเขาเรียกไปดินเนอร์ไปอะไรคือไม่น่าเกลียดเลย
ดูไม่น่าอนาคตเกินไปปะใช่ปะ
ไม่ไม่อนาคตเกิน
ดูเป็นยุคสองพันยี่สิบสอง
อยู่ในยุคสองพันยี่สิบสองเป็นเมตาเวิร์สตอนนี้อยู่จักรวาลนี้เรามี แล้วแพงไหมล่ะชุดนี้อะ
ฮะ
แพงปะ
ไม่แพงเชื่อป่ะไม่ถึงสองร้อย
ว้าย
แล้วพอใช้โค้ดอีกอะเหลือร้อยกว่าบาทอะ
ว้าย
เผลอๆหลักสิบเก้าสิบแปดสิบ
ว้าย
ถูกมาก
ถูกมาก
ใช่ก็แม่อะไม่หัดประหยัดเก็บเงินไว้บ้างเราจะได้แบบเออมีเงินไปเปย์ผู้ชายไงเนี่ยใส่ทีตัวละแสนสองแสน
แสนสาหัสคือ
เออเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยเราก็ใส่ถูกๆได้เพราะว่ามันมีแบบแล้วสวยด้วยแต่ละชุดแต่ละชุดอะ
เออเออมันสวย คือจะบอกเลยว่าคือเมื่อกี้อะชุดที่ผ่านมาสวยหมดเลยแต่แค่มันไม่เหมาะ
กับคืนนี้แต่มันเหมาะกับที่อื่น
กับคืนนี้ แต่มันเหมาะกับที่อื่นๆเพราะฉะนั้นก็คือใช้โค้ดได้ใช่ปะ
คือใช้โค้ดอันนี้เลยค่ะไปตรงหน้า Shopee ค่ะเข้าไปตรงชั้นนะคะแล้วคลิกไปตรงที่คำว่าโค้ดส่วนลดค่ะแล้วกดตรงคำว่าใส่โค้ดส่วนลดเพิ่มใช้โค้ด
LOVIALIE ห้า
ตามที่ตูนให้ไปแล้วก็กดเก็บโค้ดนั่นเองง่ายมากๆทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะทุกคนสามารถซื้อได้จนถึง หนึ่งหมื่น บาท
เลิศอ่ะเดี๋ยวเนี้ยต้องไปซื้อบ้างละ
เฉลยนะคือต้นคลิปอะมึงเป็นคนเอาเสื้อผ้ามาให้กูแต่กูเป็นคนรู้ว่าซื้อที่ไหน
อ่า อ่าก็ไม่เป็นไรนี่ ก็รู้สึกว่าบอกบอกกันได้ของอะไรแบบเนี้ย
<laughs> คืออ๋อคือโป๊ะไหม
ไม่พอ
ไม่โป๊ะ
อืมนี่เป็นสายหลีเป็นไร
จะตกเหรอ
เออตก
จะตกอย่างเดียวเลย
หล่นหน้านะสวยมาก
อืม
ถูกด้วย
อืม
งั้นเดี๋ยวฉันต้องไปซื้อละ
ก็ต้องอยู่แล้ว
ซื้อที่ไหนได้แม่
พูดไปหมดแล้วค่ะ
Shopee ใช่ปะ
เออ
ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่าใน Shopee เขามีเสื้อผ้าขายด้วยอ่ะ
เป็นเสื้อผ้าแบบนี้ด้วยค่ะทันสมัยด้วย
อ๋อ หรอ
และถูก
โอ้ใน Shopee เขาขายวิกด้วยเหรอ
โอ๊ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ เห็นสีส้มไงนึกว่า Shopee
อุ้ยเห็นสีบลอนด์
อ่ะ
สรุปคือชุดนี้เนาะ
เออชุดนี้
งั้นหนูพร้อมละ
พร้อมละ
เอออวยพรหนูหน่อย
ข้อตูนคืนนี้นะคะมีได้พัวตามที่ตั้งใจว่างวายเป็นเก๋ แล้วก็ค่อยเก๋ไม่ลอกนะไม่ลอกกินเหล้าไม่ลอกกินข้าวไม่ลอกอะไรเลยให้เขาเปย์มั่งเออให้แกมีผัวสักทีแกไม่ต้องเดินเดี๋ยวมานั่งเพ้อมานั่งแล่คนอื่นฟังเขารำคาญเขาก็มีเรื่องเครียดของเขานะบางคนนะอะไรไหมไม่ใช่จะมานั่งมานั่งรับฟังอยู่ประมาณนี้
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเหรออืมรู้ว่าพี่ตูนสวยมาก
อุ้ย
คืนนี้ได้เกย์แน่
ลาละ
เกย์รักเกย์เกย์เลี้ยงข้าวเกย์เลี้ยงเหล้า
ไอ โอ้ยลาลาลา ไอ
เกย์พาไปเปิดโรงแรมเย็ด
แล้วหนูไปแล้วแล้วหนูไปแล
โง่แบบนี้อีดอกก็ต้องโดนเกย์หลอกอยู่ดีใส่เสื้อผ้าอันไหนก็โดนหลอกโดนหลอกอยู่ดี
อุ้ยลืมของ
อ่าคือแกช่วยจะอวยพรให้พี่ตูนแบบ
จะลืมลืมของ
โชคดีพี่ตูนลืมอะไรคะอืมลืมของเออ
ไปละ
โชคดีนะพี่สาว
จ้าไปละจ้า
จ้าโชคดีนะ มีควาย อ๋ออ่ะลืมอะไรอีกคะ
ลืมของค่ะ
ลืมของ
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.